แนะนำแอปพลิเคชัน Solar Walk นะ เป็นแอปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะ แบบสามมิตินะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกดาวต่างๆ อันนี้คือโลก เดี๋ยวจะลองไปดูดาวดวงอื่นบ้าง ดูดาวอังคารบ้างดีกว่า มา นี่ก็คือดาวอังคาร มีดาวอะไรอีก ดาวพฤหัส มาดูดาวเสาร์ดีกว่า นี่ฮะ เป็นแบบสามมิติเลย ส่วนฟังก์ชันอื่นก็มี กดปุ่มตัว ไอ ฮะ จะเป็นข้อมูล พื้นฐานของดาว มีวิดีโอให้ดูด้วยนะ เป็นหนังสั้น ลองดูตัวอย่างนี้แล้วกัน Size Comparison อันนี้เป็นตัวอย่างของวิดีโอนะ เปรียบเทียบขนาดดวงดาวนะ Size Comparison เลื่อนได้นะ ตรงนี้ เปรียบเทียบคืออย่างเช่นโลกนี่มีขนาด เส้นรอบวงก็คือ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร โลกถือว่าเล็กนะ เปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์แล้ว รอบวงเส้นรอบวงยาวถึง หกแสน กว่ากิโลเมตร โลกถือว่าเล็กมากนะเมื่อเทียบกับพระอาทิตย์ วิดีโอตัวอื่นก็มีนะ ทำงานมีการเกิดสุริยุปราคา
What is a solar eclipse and when does it happen? Any object that revolves around the sun produces
อธิบายได้เข้าใจดีนะแม้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ
a shadow of
แม้ว่าอาจจะฟังไม่ออกแต่ว่า
penumbra is the segment of light
มันก็เห็นภาพชัดเจนนะ
a total solar eclipse. The penumbra.
ประมาณนี้การใช้งาน ก็ลองโหลดมาใช้ดู ดาวน์โหลดฟรีนะ ไม่รู้เขาจะกลับมาวางขายหรือเปล่า ตอนแรกเห็นขายประมาณ สี่จุดเก้า ดอลลาร์ แต่ว่าวันนี้ก็ให้ดาวน์โหลดฟรี ถ้าสนใจก็ ลองดาวน์โหลดมาเล่นเลยนะ